สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Philosophy Unveiled พอดแคสต์ที่เราจะสำรวจลึกลงไปในความคิดของมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบปรัชญา หรือเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางในโลกแห่งปรัชญา เราหวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโลกนี้ในมุมที่แตกต่างออกไป FriedrichNietzsche นะครับมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นพวกสุนนิยม เขามีภาพจำว่าเป็นชายหนวดเฟิ้มที่ชอบตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดว่าพระเจ้าเนี่ยตายแล้ว และชอบบอกเราว่าชีวิตเนี่ยมันไร้ค่า แต่ก็อย่างที่คุณคงเดากันได้ครับว่าความเป็นจริงเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนกว่านั้นอยู่นิดนึง อันที่จริงการทดลองทางความคิดของนีทเช่นะครับที่ว่าด้วยการเกิดซ้ำซากชั่วนิรันดร์เนี่ย หรือว่า EternalRecurrence เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่เชื่อในการมีชีวิต และเป็นเสาหลักของแนวคิดอัตถิภาวนิยม และถึงขั้นที่เป็นนักบำบัดที่ทันสมัยมากๆเสียด้วยซ้ำ ในงานเขียนเรื่อง The Gay Science นะครับที่ตีพิมพ์เมื่อในปี 1882 เนี่ยนีทเช่ขอให้เราลองจินตนาการว่ามีปีศาจตนหนึ่งครับที่มาพูดกับเราว่า
ชีวิตนี้ที่เจ้ากำลังใช้และได้ใช้มาตลอด เจ้าจะต้องกลับมาใช้มันอีกครั้ง และอีกนับครั้งไม่ถ้วน และมันจะไม่มีอะไรใหม่ ทุกความเจ็บปวด ทุกความหรรษา ทุกความคำนึง และทุกการทอดถอนใจ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะหวนกลับมาหาเจ้าอีกครั้ง อย่างครบถ้วนทุกลำดับขั้นตอน
ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาหลังจากที่คุณได้ยินแบบนี้คืออะไรครับ ลองใช้เวลาคิดดูสักนิด จะกลับไปฟังใหม่ก็ได้ครับถ้าจำเป็น ในทัศนคติของนีทเช่นะครับ ถ้าคำพูดเหล่านี้ทำให้คุณเบื่อหรือขวัญผวา นั่นหมายความว่าคุณกำลังใช้ชีวิตเหมือนเป็นวัตถุที่รองรับการถูกกระทำ คุณได้กลายเป็นแค่ผู้รู้เห็นเหตุการณ์ในชีวิตของตัวเอง มีแนวโน้มจะเป็นนักวิจารณ์ที่ชวนขมขื่นและเย้ยหยันไปเสียทุกสิ่ง และนั่งเฉยๆ ปล่อยให้ชีวิตเกิดขึ้นกับคุณ คุณนั่งจมอยู่กับความเจ็บปวดและมองว่าชีวิตเป็นสิ่งที่ควรให้มันจบๆไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นีทเช่ไม่คิดจะถนอมน้ำใจใครเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ หากคุณเป็นคนอย่างที่ว่ามาข้างต้นแล้วก็คุณคือเหยื่อที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ผู้ตกอยู่ในกรอบความคิดที่มองว่าตัวเองเนี่ยโชคร้ายตลอดเวลา นีทเช่ได้เสนอวิธีแก้ไขเอาไว้ในคำกล่าวของเขานะครับที่ว่า amor fati ครับหรือว่าจงรักโชคชะตาของตัวเอง เราทุกคนนะครับต่างต้องการความสบายใจในการมีอยู่ แต่เราเนี่ยมักได้มันมาก็ต่อเมื่อยอมรับโชคชะตาของตัวเองเท่านั้น เราไม่ควรมุ่งไปข้างหลัง หรือหวังลมๆแรงๆว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับเราต้องรักสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่ามันจะเป็นความทรมานความเจ็บปวดความสุขและความสำราญเราต้องรักทุกสิ่งเพราะมันเป็นประสบการณ์ความเป็นมนุษย์ของเราคนเดียวเราต้องภูมิใจในความผิดพลาดเพราะเราเอาชนะมันมาได้มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราและตัวเราอยู่ได้ก็เพราะมันนั่นเอง การเกิดซ้ำชั่วนิรันดร์เป็นแนวคิดหลักของหลายศาสนาในโลกตะวันออกนับพันปี และมีการนำมาใช้บ่อยครั้งในลัทธิสโตอิกยุคกรีกโบราณ แต่คนที่นำแนวคิดนี้มาเผยแพร่จนเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักอ่านของโลกตะวันตก ก็คือนีเช่นั่นเอง ปัจจุบันเราอาจจะสรุปง่ายๆครับว่าแนวคิดนี้บอกให้เรารู้จักการปล่อยวางเดินหน้าต่อหรืออะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นครับมันไม่ใช่การหวังให้สิ่งต่างๆคลี่คลายด้วยตัวเองและมันไม่ใช่การยักไหล่ไม่ใส่ใจแนวคิดนี้คือการมองเห็นแง่บวกและให้ความสำคัญกับมันจงรักโชคชะตาของตัวเอง หรือว่าอมอฟาตินั่นเอง มีอีกหนึ่งคำถามนะครับที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังลองคิดลองถามตัวเองดู ถ้าวันนี้คุณผู้ฟังสามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ในอดีตเนี่ย คุณผู้ฟังจะทำไหมครับแล้วถ้าทำได้เนี่ยจะย้อนกลับไปในช่วงเวลาไหน และไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเลือกทางไหนนะครับผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนมีเหตุผลในตัวเองทั้งนั้นแต่สิ่งที่ผมอยากจะเสริมให้เนี่ยก็คือทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับไม่ว่ามันจะดีหรือว่ามันจะร้าย ล้วนมีเหตุผลที่ทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้เนี่ยแหละ ในหลายๆ ครั้งนะครับที่เราจะต้องพบเจอกับความยากลำบากในการตัดสินใจเลือกทางใดสักทางหนึ่งเพราะว่าถ้าเลือกแบบนั้นก็จะต้องเจอ consequence แบบนี้แต่ถ้าเลือกแบบนี้ก็จะต้องเจอ consequence แบบนั้นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้นะครับคงจะเป็นการที่ผมบอกได้ว่าทางที่ดีที่สุด คือทางที่เราตัดสินใจครับ วินาทีที่เราเลือกตัดสินใจเลือกทางใดสักทางหนึ่งเนี่ยแหละ ทางนั้นน่ะจะกลายเป็นทางที่ดีที่สุดผมเชื่อนะครับว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนมี common sense ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีตรรกะที่ดีเพียงพอที่จะใช้วิเคราะห์ว่าทางเนี้ยมีอะไรดีบ้างมีอะไรเสียบ้างและอีกทางหนึ่งเนี่ยมีอะไรที่มันดีบ้างและมีอะไรที่มันเสียบ้างแต่พอเรามาถึงจุดกึ่งกลางที่ต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยทางนี้ก็ดีแบบนั้นทางนั้นก็ดีแบบนี้เนี่ยตัวเลือกที่ดีที่สุดคืออย่างที่ผมบอกไปเลยครับคือการเลือกทางใดสักทางหนึ่ง แล้ววินาทีที่เราเลือกทางใดก็ตามครับทางนั้นจะกลายเป็นทางที่ดีที่สุดเพราะอีกทางหนึ่งเนี่ยคือทางที่เราไม่ได้เลือกและมันไม่มีวันเป็นจริงครับผม มันไม่มีวันเกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้เลือก งั้นคงไม่แปลกเลยครับว่าทางที่เราเลือกนี่แหละ คือทางที่ดีที่สุดเราอาจจะยังสงสัยหรือมีข้อกังขาว่าเอ๊ะฉันเลือกมาดีหรือยังหรือว่าอีกทางจะดีกว่าไหมนะ คุณทำแบบนั้นได้ครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแต่อย่าเผลอคิดจนลืมทำทางที่คุณเลือกเนี่ยให้ดีที่สุดก็พอ มีคำกล่าวหนึ่งนะครับของนีทเช่ซึ่งเป็นคำกล่าวที่ผมคิดว่าค่อนข้างลึกซึ้งเลยทีเดียว He who has a why to live can bear almost any how หรือใครก็ตามนะครับที่มีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่เนี่ยจะสามารถทนทานได้ต่อทุกสถานการณ์และทุกอุปสรรค เพราะฉะนั้นเมื่อเรานึกถึงแนวคิดของ EternalRecurrence เนี่ยจงถามตัวเองครับ ว่า why ของคุณคืออะไร เหตุผลที่ทำให้คุณมีชีวิตคืออะไร และถ้าคุณค้นพบว่าคุณสามารถยอมรับชีวิตได้อย่างที่มันเป็น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย นั่นแสดงให้เห็นแล้วครับว่าคุณได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ และถ้าคุณยังหาคำตอบนั้นไม่เจอ หรือว่ายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันนะ เราคือเพื่อนกันครับ และผมเชื่อว่ายังมีคนอีกมากมายที่กำลังค้นหาคุณค่า หรือว่าความหมายของชีวิตอยู่ หนึ่งในหลักการที่ดีที่สุดครับ คือปล่อยให้ตัวเองได้ explore ปล่อยให้ตัวเองได้ค้นหา ได้ลองถูกและลองผิด และจำไว้ครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม ทางที่ดีที่สุด คือทางที่คุณเลือก ขอบคุณที่อยู่กับเราในตอนนี้นะครับ และอย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเราไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆที่จะออนแอร์ทุกวันอังคาร และวันพฤหัส รวมไปถึงถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์ที่อยากจะแชร์กับเรา อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะตามอ่านและตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Philosophy Unveiled พอดแคสต์ที่เราจะสำรวจลึกลงไปในความคิดของมนุษย์สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ